ข้าพเจ้า ทำศิลปะด้วยใจรัก เลื่อมใสและจริงใจ มิได้ทำไปด้วยใยแห่งอามิส ข้าพเจ้า ทำศิลปะเพื่อค้นหาความจริง และความงามอันเร้นลับ อยู่ภายใต้สภาวะธรรม
สวัสดีครับ ผมนายสุพิพัฒน์หอมสุนทร ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดสายลำโพงเหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะทำไมถึงอยากเป็นครูเหรอครับ <laughs> พอดีนะครับที่บ้านก็ทางครอบครัวเลยนะครับเป็นครูมาตั้งแต่ คุณย่ามาแล้วก็พ่อแม่นะครับคุณอาก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าโดนปลูกฝังมาให้อยู่กับ ชีวิตในสายอาชีพครูนะครับทำไมถึงอยากเป็นครูดนตรีเหรอครับคือตอนแรกนี่ก็ตามพี่สาวไปครับไปเรียนพิเศษไปเป็นเพื่อนพี่สาว แต่พอไปถึงที่ที่เรียนครับเห็นเขาเล่นดนตรีกันนี่ก็โหอยากเล่นเลยครับพอได้เล่นแล้วก็เกิดความชอบขึ้นมาเกิดความผูกพันกับดนตรีขึ้นมา สนุกและมีความสุขกับมัน ระยะเวลา2ปีกับครูผู้ช่วยนะครับ ได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะคือสอนในรายวิชาศิลปะและดนตรีนะครับ ซึ่ง นอกจากจะสอนในเรื่องของทฤษฎีแล้วนะครับยังมีการสอดแทรกในเรื่องของการปฏิบัติการฝึกซ้อมนะครับจนนักเรียนเนี่ยได้มีความสามารถนะครับเล่นรวมกันเป็นวงได้จนเป็นที่ยอมรับของโรงเรียนชุมชนและหน่วยงานภายนอกครับจุดมุ่งหวังของผมนะครับผมหวังว่าดนตรีไทยนะครับจะมีอยู่ทุกที่แล้วก็เยาวชนของเรานะครับก็ จะร่วมกันอนุรักษ์ดนตรีไทยสืบสานดนตรีไทยนะครับให้อยู่กับเราตลอดไปขอบคุณครับ